รีวิว smartwatch ในงบประหยัด มีฟังก์ชันอะไรบ้างไปดูกันเลย ปกติเราเป็นคนที่ชอบใช้ smartwatch อยู่แล้วก็คือเรือนนี้คือสวยมาก อันดับแรกเลยโหลดแอปพลิเคชันของเขาก่อนชื่อว่า Dafit เป็นแอปที่จะบอกข้อมูลเชิงลึก เช่นก้าวเดินการนอนหลับอัตราการเต้นหัวใจ หรือว่ากิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆ และเขาสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้ภายในแอปเดียวด้วยสะดวกสุด รอแป๊บเดียวก็คือเปลี่ยนเรียบร้อย มีฟังก์ชันแบบเยอะมาก เธอมีเกมให้เล่นด้วย เกินไปมาก ก็จะมีกิจกรรมการออกกำลังกาย เช่นการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน ก็อาจจะยังมีไม่มากนะ นี่ก็ลองปั่นไปดูเลย อันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบทั้งสองเรือนนะ คือหน้าตาคล้ายกันมากแล้วก็แบบดูดีอะลองใส่ให้ดูทั้งสองเรือนเลย ฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยสุดก็คือวัดการนอนค่าใกล้เคียงกันสุด จะชาร์จแบตอะไรก็คือง่ายนะ แล้วเธอดู ถ่ายรูปได้ด้วยจ้ะแม่